ในความว่างเปล่า อันนี้เป็นโหมดที่มีนะตอนนี้นะครับนี่เป็นมากับฮาโลวีนแล้วมากับด่านซากยาน โอ้โหแล้วแล้ว killer เอากันเครื่องเส้นแบบนี้ผมว่า add-on แดงแง่ๆเลย ชัวร์ป้าครับ ซ่อมไปก่อนครับ เครื่องทำงานเราดูดพลังงานมา ผมยังไม่ได้ทราบเลยนะครับไอ้ที่มัน ดูดพลังงานเนี่ยมันคือพลังงานแบบไหนนะ แต่ผมรู้แค่ว่าเราสามารถวาร์ปได้ครับ มันเป็นเครื่องหรือ ตกใจมันมันเป็นมันเป็นเหมือนอะไรวะเหมือนแท่นอะไรสักอย่างครับแล้วมีหลอดสีแดง ได้ยินเสียง killer ละ โอ้โหด็อกเตอร์ซะด้วย แต่มันตามผมไง โอ้โหโดนด้วย แต่มันตามผมไง อ๋อไม่ตามเลย <laughs> เซเบิลยังอยู่ตรงนู้น <laughs> เดี๋ยววิ่งก่อน หาเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนเราก็ แวะแวะแวะ เต็มนอนอ เฮ้ยเตะแล้ววิ่งเร็วด้วย เฮ้ยตกใจเพื่อน เฮ้ย skin สวยแท้ อันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย <laughs> สวยจริง skin ของเซเบิลนะครับ โอเค thank you สวย ต้องเตะ เตะแล้ววิ่ง เตะแล้ววิ่ง เอา เตะนี่ไม่ได้วิ่งเร็วอ่ะ นี่ครับเสามีเหมือนหลอดเลือดอ่ะไม่เป็นเลือดครับ ส่วนอันนี้ก็ สูบเลือด เอาเลือดมาใส่ตัวเราแต่ตอนนี้เกรดเกรดเราเต็มแล้วครับ อะไรวะนะ ถ่ายพลังงาน เออ เราต้องมากลับตรงนี้นะ โอเคเราต้องมากลับตรงนี้ ถ่ายพลังงานความว่างเปล่ามาร์นี่ ไปครับ ผมรู้แค่ว่ามันจะปาเหมือนสโมกนี่แหละไอตัวก้อนที่ผมถืออยู่เนี่ย เวลาเรา เวลาเราไอ้ได้รับไอ้สีฟ้าเนี่ยเกจเกจตรงด้านบน เอ้ยไม่ใช่อยู่ซ้ายล่างเราก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ตามเกจที่เราได้นะ อืมเซเบิลเรียบร้อยครับ ผมไปแล้วอยู่ตรงนู้นนะ แข็งใจไว้พี่ รอผมแป๊บ อุ้ยลูกเซเบิลเฟสสองแล้วเหรอ โอ้มันไล่ซ้ำเลยหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ดูครับ ชิบหาย <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ขอเต้น เนี่ยแล้วเรามาโผล่ตรงนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าก้อนอันนี้มันทำอะไรได้นอกจาก ปาลงพื้น นอกจากปาลงพื้นผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เอ้า มันเฝ้าเลยเหรอ นี่แล้วผมช่วยเพื่อนนะ แล้วผมช่วยเพื่อนนะ ผมไม่เกรงกลัวครับผมช่วยเพื่อน ผมช่วยเพื่อน <laughs> โอเคฮิวไหมสวยครับ โอ้โหมันเอาจนตายครับ เอาจนตายเลยเว้ย เฮ้ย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  นี่เราถือเหมือนก้อนสโมกแล้วใส่ เดี๋ยวนะตอนนี้เราติดปัญญาอ่อนครับ ขออนุญาต แคะแป๊บ โอเค ปั่นเครื่องดีกว่าครับเหลืออีกตั้งสามเครื่องนะ โอเคเครื่องนี้แล้วกัน อ่ะมันมาไง จะฟาดอย่างเดียวเลยคนนี้ เครื่องตัวนี้ยังไม่ปั่น ปั่นเลยครับ อันนี้เขาเอา add-on แดงมาจริงๆครับ ถ้าเกิด killer ถ้าเกิด killer เอาไอ้กันเครื่องเส้นหายมาเนี่ย คือแบบมันจัดเต็มแน่นอนครับ เซอร์ก็เช่นกันนะ <laughs> ถ้าเซอร์เอากันของหายเนี่ยก็คือแบบจัดเต็มเหมือนกัน เผลอๆ add-on แดงคู่ด้วยมั้ง กำลังไล่เนียอยู่ครับตอนนี้กรีดไม่พักเลย แล้วก็มีร่างปลอมมายืนอยู่ข้างเรา <laughs> มีร่างปลอมมายืนเฝ้าเรา ผมไม่สนครับ ผมใจนิ่งพอ ลุงบิน ลุงบินใจนิ่งพอ ไม่สนกับจิตหลอน ไม่สนกับภาพหลอน แต่เนียเจ็บแล้ว ผมกลัวว่าถ้าเกิดมันล้มแล้วมันจะเฝ้าเลยดิ แต่มันเฝ้าไม่ได้เฟสแรกครับ แต่ถ้าเกิดลงเฟสสองเมื่อไหร่ผมว่าโดนเหมือนเซเบิลแน่ครับ เซฟ เออ คือถ้าเกิดแบบเฟสสองเมื่อไหร่อ่ะ ผมว่ายืน ยืนจูบหน้าแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดลงฮุกมามันไล่ซ้ำด้วยผมว่า <laughs> เอาจริงนะ ผมเคยเจอก่อนหน้าเนี่ย เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า หรือ หรือว่าคนเดียวกันวะ ผมก็ไม่ได้ดู skin นะ คือซ้ำเลยอ่ะ ซ้ำเอาผมจนตายอ่ะ ไล่ปั่น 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 อ๋อ พลังงานเราเต็มแล้วครับ สวย โดดล่อดีกว่า โอ้โห ล้มแล้วครับ เซเบิลรอช่วยเพื่อนไปนะเว้ย เดี๋ยวทำหน้าที่ให้ จุกไม่เป็นเน้นปั่น ลุงบินไม่ได้กล่าว แต่ผมปั่นยับแค่นั้นเอง ผมน่าจะเอากล่องมาว่ะ ผมน่าจะเอากล่องมา ถ้าเกิดเราเจอคนเฝ้า สิ่งที่เราทำได้ก็คือปั่นครับ ปั่นสู้ไปเลย นั่นคือสิ่งที่เขาทำได้นะ เอ้ย นั่นคือสิ่งที่เราทำได้ดิ เออ ปั่นสู้ไปเลยครับ อย่าไปหวั่น แต่อย่าปั่นจนเสร็จนะ ปั่นเสร็จคือ killer มันจะยืนเฝ้าได้เลยครับ โดยที่ไม่มีหลอดดิ้น ฉะนั้นเราต้องระวังเพื่อนด้วยนะ เหมือนเขาจะเฝ้าๆอยู่นะ ไล่เซเบิลแล้วก็ปล่อย ไล่แล้วก็ปล่อย เหมือนเขาจะอยู่ในโซนนั้นอยู่อะ ผมรู้สึกว่า เริ่มไม่โอเคละเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักประมาณนี้นะ โอ้โหมันมันมันเฝ้าจนเพื่อนตกเฟสสองอะ ไป แล้วมันไล่ซ้ำเลยครับเห็นปะ ปาสโมกให้ มันไล่ซ้ำเลยอะเห็นปะ เพราะเผลอเจอคนเดียวกันนะเนี่ย เพราะเผลอเจอคนเดียวกันบอกวะ มาซ้ำงี้เลย มันซ้ำอย่างนี้เลยไอ้ตัวนั้นน่ะ หวังว่าที่ขึ้นรูปฮิวเขาน่าจะฮิวกันนะ ตัวรอดเลยครับ โอ้โหเรียบร้อย มันมีอันนี้ด้วยเลย ไอ้อะไรวะ จุอะไรสักอย่างอะรับเลย วิ่งจับ แล้วครับ เราต้องสะบัดหลุดครับเราหิวไม่ได้ มันมาเว้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จะคลิกฮิว บ้าเอ้ย โอเคฮิวตรงนี้แล้วกัน ไล่เซเบิลอยู่ครับ อือหือเจ็บแล้ว เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ โอเค <laughs> ไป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  รอดรอดด้วยกันตายตายด้วยกัน ไปไป รอดด้วยกันตายด้วยกัน รอดด้วยกันตายด้วยกัน ไปแล้ว <laughs> ผมไปแล้วไปแล้ว ไปอยู่แล้ว ไม้ปลอมมาวะน่ะ โอเคอย่างไรก็ทำให้เขาหลุดได้ครับ ปั่นดีกว่า กระทืบจนเกือบหมดอะ ไปกันต่อโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เซเบิลล้มแล้วครับอยู่ตรงนู้นนะ แล้วอุ้มเลยครับ น้องไปวะ เฮ้ยมันอันติหา โอ้โหแล้วเจอด้วย นี่แหละคือด็อกเตอร์ เดี๋ยวเลือดดิ้นเลยอะ ไปแล้วครับ เฮ้ย ตุกตุกปิงปิง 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 เอ้า ไม่ทันหรือเปล่า มันไม่มีหลุมด้วยดิในนี้ <laughs> ทุบพังพังทุบทุบพังพังทุบ ทุบพังพังทุบ ไปไหนแล้วอ่ะ ปิดหลุม เขาปิดหลุมแล้ว <laughs> อ๋อไม่ใช่มาแล้วมาแล้ว โอ้โหไม่มีเสียงหัวใจด้วย พับเลย โดดเลย จะเอาไป โอ้โห โอ้โห แล้วผมจีจีเลยแล้วผมจีจีเลย โอ้โห หกหมื่น อ๋อคนละคนกับเออคนที่ผมเจอนะแต่คนนี้ก็ยังแอบซ้ำแอบเฝ้า <laughs> แอบรอนแดงโอเคสำหรับลุงบินโหมดใหม่ก็ประมาณนี้ครับผมลุ้นระทึกมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ